คุณเคยรู้สึกไหม ว่าทองคำขึ้นทุกปี แต่ชีวิตการเงินของคุณกลับไม่เคยขึ้นตาม คุณเคยถามตัวเองหรือเปล่า ทำไมข่าวบอกว่าทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ทุกครั้งที่คุณเข้าไปซื้อ หัวใจกลับไม่เคยสงบ มือสั่น และสุดท้ายกลายเป็นความกลัว บางคนซื้อทองแล้วรีบขาย บางคนขายไปแล้วราคากลับพุ่ง บางคนถือยาวแต่ใจพังระหว่างทาง คำถามไม่ใช่ ทองดีหรือไม่ดี คำถามที่แท้จริงคือ คุณกำลังเล่นเกมทองคำด้วยกติกาของใคร วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกคุณว่าควรซื้อหรือควรขาย แต่ผมจะพาคุณมองเห็นกับดักทองคำที่ทำให้นักลงทุนรายย่อย แพ้ซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งที่ตั้งใจดี ทั้งที่ทำงานหนัก ทั้งที่อยากมีชีวิตที่มั่นคง ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คุณอาจไม่ได้รวยทันที แต่คุณจะไม่แพ้แบบเดิมอีก และนั่นสำคัญกว่ากำไรใด ๆ หยุดฟังสักครู่ วางอคติลง แล้วไปกันต่อ กับดักข้อที่หนึ่ง เชื่อว่าทองคือที่ปลอดภัย แต่ไม่รู้ว่าปลอดภัยสำหรับใคร คำว่าสินทรัพย์ปลอดภัย เป็นคำที่สวยและอันตรายที่สุดในตลาดทองคำ เพราะคำนี้ทำให้คนธรรมดากล้าฝากความหวังทั้งหมดไว้กับราคาที่ตัวเองไม่เข้าใจ ทองคำไม่เคยสัญญาว่าจะทำให้ใครสบายใจ มันไม่ใช่เตียงนุ่ม มันคือสนามทดสอบอารมณ์ ทองปลอดภัยสำหรับคนที่เข้าใจจังหวะ เข้าใจความผันผวน และยอมรับได้ว่าระหว่างทางจะไม่มีใครปลอบคุณ แต่สำหรับนักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก คำว่าปลอดภัยกลายเป็นยาชา ทำให้พวกเขาไม่ตั้งคำถาม ไม่วางแผน และไม่ยอมรับความเสี่ยงที่แท้จริง พอราคาลง พวกเขาเจ็บ พอราคาขึ้น พวกเขากลัวว่าจะลงอีก นี่ไม่ใช่ความปลอดภัย นี่คือความสับสนที่ห่อด้วยคำสวย กับดักข้อที่สอง ซื้อทองเพราะกลัวพลาด ไม่ใช่เพราะเข้าใจ คุณเคยสังเกตไหม ว่าความกลัวมักมาช้ากว่าราคา ตอนที่ทองค่อยๆขึ้น ไม่มีใครสนใจ แต่พอมันขึ้นแรง ข่าวเริ่มดัง คนเริ่มพูด หัวใจเริ่มร้อน และประโยคนี้จะดังขึ้นในหัว ถ้าไม่ซื้อวันนี้เราจะพลาดไหม นี่คือจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ การซื้อทองด้วยแรงผลักของความกลัว ไม่ต่างจากการวิ่งขึ้นรถไฟที่กำลังออกจากชานชาลา โดยไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน นักลงทุนที่ชนะไม่ใช่คนที่ซื้อเร็วที่สุด แต่คือคนที่ไม่ต้องรีบ เพราะเขารู้ว่าโอกาสที่แท้จริงไม่เคยตะโกน มันมักพูดเบาๆ ในวันที่คนอื่นไม่อยากฟัง กับดักข้อที่ สาม คิดว่ารู้ข่าวเร็วเท่ากับได้เปรียบ นักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก เชื่อว่าการรู้ข่าวเร็วคือกุญแจสู่กำไร แต่ในตลาดทองคำข่าวที่คุณเห็นคือข่าวที่ตลาดเล่นจบไปแล้ว สถาบัน ธนาคาร และผู้เล่นรายใหญ่ ไม่ได้รอข่าวหน้าจอ พวกเขาวางตำแหน่งก่อนข่าวจะถูกเขียน ก่อนคำแถลงจะถูกอ่าน เมื่อข่าวออก สิ่งที่คุณเห็นว่าเป็นโอกาส อาจเป็นจุดที่พวกเขาเริ่มลดความเสี่ยง นี่คือเหตุผลที่นักลงทุนรายย่อย มักซื้อบนข่าวดี และขายบนข่าวร้าย ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ใช่เพราะคุณโง่ แต่เพราะคุณกำลังเล่นในเกมที่กติกาไม่เท่ากัน กับดักข้อที่ ห้า มองกราฟแต่ไม่มองตัวเอง หลายคนเรียนเทคนิคอลดูเส้น ดูแท่ง ดูรูปแบบ แต่ไม่เคยดูหัวใจของตัวเอง ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่กระตุ้นอารมณ์ได้แรงมาก เพราะมันผูกกับความกลัวเงินหาย ความกลัวพลาด และความกลัวไม่มั่นคงในชีวิต ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองรับความผันผวนได้แค่ไหน ต่อให้วิเคราะห์เก่งแค่ไหน คุณก็จะขายผิดจังหวะเสมอ ตลาดไม่ได้ทำร้ายคุณ อารมณ์ของคุณต่างหากที่เปิดช่องให้ตลาดเล่นงาน กับดักข้อที่ ห้า ถือทองโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน คำถามง่ายๆ แต่คนส่วนใหญ่ตอบไม่ได้คือ คุณถือทองไปเพื่ออะไร เพื่อเก็งกำไร เพื่อป้องกันความเสี่ยง หรือเพื่อเก็บมูลค่าในระยะยาว ถ้าคุณตอบไม่ได้ ทุกการแกว่งของราคาจะกลายเป็นแรงกดดัน คุณจะเปลี่ยนแผนทุกครั้งที่ราคาขยับ และสุดท้ายคุณจะไม่มีแผนเลย ทองไม่เคยทำให้ใครแพ้ แต่การถือทองแบบไม่รู้เหตุผลทำให้คนแพ้ได้อย่างเงียบๆ
กับดักข้อที่ หก คิดว่าทองต้องย่อก่อน แล้วรอจนชีวิตผ่านไป นักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก ไม่ได้แพ้เพราะซื้อแพง แต่แพ้เพราะไม่กล้าซื้อเลย ประโยคที่ได้ยินบ่อยที่สุดในตลาดทองคือ รอให้ย่อก่อน ฟังดูฉลาด ฟังดูมีวินัย แต่ในความจริงมันคือกับดักที่อันตรายมาก เพราะตลาดทองในช่วงที่โครงสร้างแข็งแรง ไม่จำเป็นต้องย่อลึก และไม่จำเป็นต้องให้โอกาสในจังหวะที่คุณสบายใจ คนที่รอมักรอด้วยความกลัว ไม่ใช่ด้วยแผน พอทองย่อจริง เขากลับไม่กล้าซื้อ เพราะกลัวว่าจะย่อต่อ พอทองไม่ย่อ เขากลับเจ็บใจและเริ่มโทษตลาด เวลาแผนไปราคาทองสูงขึ้น แต่ชีวิตการเงินของเขายังยืนอยู่ที่เดิม นี่ไม่ใช่ความอดทน นี่คือการผัดวันที่ปลอมตัวเป็นวินัย กับดักข้อที่ เจ็ด คิดว่าทองคือทางลัด ไม่ใช่กระบวนการ ทองคำไม่ใช่ทางลัด แต่คนส่วนใหญ่เข้ามาในตลาดทองด้วยความหวังว่าจะลัด ลัดจากความเหนื่อย ลัดจากการเก็บเงิน ลัดจากความไม่มั่นคง เมื่อความคาดหวังผิด ความผิดหวังก็แรง ทองไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำให้คุณรวยเร็ว แต่มันถูกสร้างมาเพื่อทดสอบความพร้อม พร้อมแค่ไหนที่จะถือสินทรัพย์ที่ไม่เอาใจคุณ ไม่ปลอบคุณ และไม่สนใจว่าคุณรู้สึกอย่างไร นักลงทุนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่คาดการแม่น แต่คือคนที่เข้าใจว่าตลาดจะไม่ทำตามใจใคร ทำไม Smart Money ไม่ติดกับดักเหล่านี้ คำถามสำคัญคือ ถ้ากับดักเหล่านี้ชัดขนาดนี้ ทำไมคนบางกลุ่มถึงไม่ตกหลุมเดียวกัน คำตอบไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาคิดต่าง Smart Money ไม่ได้ถามว่าราคาจะขึ้นหรือลง แต่ถามว่าถ้าผิดทางฉันเสียหายแค่ไหน เขาไม่หวังถูกทุกครั้ง แต่หวังไม่พัง เขาไม่รีบ เพราะเขาเข้าใจว่าเวลาคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุด เขาไม่ไล่ราคา เพราะเขาไม่กลัวพลาด เขากลัวเสียระบบ และนี่คือความแตกต่างที่นักลงทุนรายย่อยมักไม่เห็น เพราะมัวแต่จ้องกราฟ โดยไม่มองพฤติกรรม ราคาทองไม่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือความไม่รู้ของเรา ทองคำไม่เคยหลอกใคร มันขึ้นมันลงตามปัจจัยของมัน สิ่งที่ทำให้คนเจ็บคือการเข้าไปในตลาดโดยไม่มีความเข้าใจในตัวเอง ไม่รู้ว่ารับการแกว่งได้แค่ไหน ไม่รู้ว่าถ้าราคาลงจะทำอย่างไร ไม่รู้ว่ากำลังเล่นสั้นหรือยาว และเมื่อไม่รู้ อารมณ์จะเป็นคนตัดสินใจแทน ความกลัวจะสั่งขาย ความโลภจะสั่งซื้อ และคุณจะรู้สึกว่าตลาดโหด ทั้งที่ความจริง ตลาดแค่สะท้อนความไม่พร้อมของคุณออกมา ก่อนจะซื้อทองครั้งต่อไป คุณควรถามตัวเอง สามคำถามนี้ ก่อนที่คุณจะกดซื้อหรือกดขาย หยุดสักนิด ถามตัวเองชัดๆว่า หนึ่ง ถ้าราคาผิดทาง ฉันจะทำอย่างไร สอง ถ้าตลาดไม่ไปไหนเป็นเดือน ฉันยังอยู่ได้ไหม สาม ฉันกำลังตัดสินใจจากแผนหรือจากอารมณ์ ถ้าคุณตอบไม่ได้ อย่าเพิ่งซื้อ ไม่ใช่เพราะทองไม่ดี แต่เพราะคุณยังไม่พร้อม ทางรอดของนักลงทุนรายย่อย ไม่ใช่การชนะตลาด แต่คือการไม่แพ้ตัวเอง
เมื่อคุณเห็นกับดักทั้ง เจ็ด ข้อแล้ว คำถามสุดท้ายไม่ใช่ จะซื้อทองตอนไหน แต่คือ คุณจะเปลี่ยนวิธีคิดอย่างไร เพื่อไม่ตกหลุมเดิมอีก นักลงทุนรายย่อยจำนวนมาก พยายามเอาชนะตลาด แต่ตลาดไม่เคยแพ้ใคร ผู้ที่อยู่รอดจริง ไม่ใช่คนที่กำไรสูงสุด แต่คือคนที่ไม่ถูกอารมณ์พาออกจากเกม เขาไม่ได้ฉลาดกว่า เขาแค่รู้ตัว รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด รู้ว่าเมื่อไหร่ควรรอ รู้ว่าเงินทุกบาทไม่ได้มีไว้เพื่อเสี่ยง แต่มีไว้เพื่อรักษาอนาคต ทองคำไม่ต้องการคนกล้า แต่มันต้องการคนที่นิ่ง การถือทองที่ถูกต้อง เริ่มจากความเข้าใจไม่ใช่จังหวะ หลายคนถามว่า ตอนนี้ควรซื้อไหม แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ คุณถือทองในบทบาทอะไร ถ้าทองคือการป้องกันความเสี่ยง คุณไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นทุกวัน ถ้าทองคือการลงทุนระยะยาว คุณไม่จำเป็นต้องดูกราฟทุกชั่วโมง ถ้าทองคือการเก็งกำไร คุณต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ทุกวันคือวันของคุณ เมื่อบทบาทชัด ใจจะนิ่ง เมื่อใจนิ่ง คุณจะไม่ซื้อเพราะข่าว ไม่ขายเพราะกลัว และไม่เสียโอกาสเพราะลังเล สิ่งที่ตลาดทองสอนเราเรื่องชีวิต ตลาดทองเป็นหนึ่งในครูที่โหดที่สุด แต่ซื่อสัตย์ที่สุด มันสอนให้คุณรู้ว่า ของมีค่าไม่จำเป็นต้องขึ้นเร็ว มันสอนให้คุณรู้ว่า ความอดทนสำคัญกว่าความฉลาด มันสอนให้คุณรู้ว่า คนที่เสียงดังที่สุด มักไม่ใช่คนที่อยู่รอดที่สุด และที่สำคัญ มันสอนให้คุณรู้จักความกลัวของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่คุณเจ็บ ไม่ใช่เพราะราคาทอง แต่เพราะคุณยังไม่เข้าใจตัวเองมากพอ วันที่คุณเลิกโทษตลาด คือวันที่คุณเริ่มชนะ วันที่คุณเลิกพูดว่า ถ้ารู้ก่อน ถ้าเข้าช้ากว่านี้ ถ้าไม่ขายวันนั้น คือวันที่คุณเติบโต ตลาดไม่ได้ติดหนี้คุณ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับตลาด สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ วางตัวเองให้อยู่ในเกมให้นานพอ เพราะในโลกการลงทุน คนที่อยู่ได้นานมักชนะเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาไม่ทำผิดซ้ำ ทองไม่ได้เลือกคนรวย ทองเลือกคนที่พร้อม ก่อนจบคลิปนี้ ผมอยากให้คุณจำประโยคหนึ่งไว้ ทองไม่ได้ทำให้ใครรวย แต่ทองจะคัดคนที่ไม่พร้อมออกจากตลาด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจยังไม่รู้ว่าควรซื้อหรือขาย แต่นั่นไม่สำคัญเท่า คุณเริ่มรู้แล้วว่า ควรไม่ทำอะไรเมื่อไหร่ และนั่นคือทักษะที่มีค่าที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง ข่าว และความกลัว ครั้งหน้าที่คุณเห็นราคาทองพุ่งหรือร่วง ขอให้คุณถามตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังตัดสินใจเพราะเข้าใจหรือเพราะกลัว ถ้าคำตอบคือเข้าใจ ไม่ว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อ คุณก็ชนะแล้ว เพราะชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่กำไรบนกราฟ แต่คือความสงบในใจที่ไม่ถูกตลาดควบคุมอีกต่อไป